สวัสดีเพื่อนๆชาว WarZ นะครับผมวันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ WarZ Max นะครับแนวของ rare โคโลฟาร์มหาได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทั้งพื้นผีบอส mega boss นะครับผมก็สามารถที่มาฟาร์มหาของ rare ได้ ตอนนี้ของ rare สุดเป็น เอส เอ็ม พี เค Heavy หมวกฟักทองนะครับ ก็สายของ rare ผมบอกเลยว่าชอบแน่นอนนะครับ ไม่มี safe zone พี วี พี อะไรมายืนเล่นหน้าโซนกว่าจะออกไปยิงกันแต่ละทีก็รอเป็น ห้าหก วันนะครับ ไม่มีนะครับ อันนี้คือเห็นกันปุ๊บยิงกันได้เลยนะ ก็สำหรับใครที่ชอบแนวนี้สามารถที่จะมาลองก็ได้นะ ของ rare ก็คือ drop ทั้งพื้นผีเลยนะ มาดู อันนั้น drop เป็นแม็กทองนะครับ ยี่สิบนัดหรือเปล่า ไม่แน่ใจ นี่นะครับ ของฟาร์มบอสฟาร์มผีเนี่ย ก็คือมีทั้งของ craft นี่ Barrett อันนี้คือปรับ damage ทุกอย่างหมดแล้วนะครับ เป็นแนวของ rare แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ดู โอ้โหคือตอนนี้ของอ่ะมันมันสู้กันได้หมดเลยนะ เพราะว่าไม่มีของเติมไม่มีอะไรนะ สามารถที่มาฟาร์มได้นะครับ ของพวกนี้แอดมินรับซื้อหมดเลยนะครับ ใครที่ฟาร์มได้นะ นี่ ดูดิ คือ drop หมดเลยนะครับ แล้วก็สมัครใหม่ตอนนี้แจกเซตกันดั้มนะครับ สีฟ้าอันนี้นะครับ เอ้ย สีเขียวดิ อ่า แจกกรีนคูดนะครับ กันดั้มไม่ได้แจกนะ คือกันดั้มเนี่ยสามารถฟาร์มได้ แล้วก็กรีนคูดสำหรับใครที่ของเล่นหมดแล้วก็สามารถมาฟาร์มต่อเติมได้ วันนี้ผมมาสอนปิดหญ้านะครับ นะ เลยเรื่องปิดหญ้าไปเลยนะครับ ก็สอนปิดหญ้าแล้วก็ตั้งเป็นภาพดินน้ำมันนะครับ ใครที่คอมสเปคไม่ถึงหรือว่าอะไรอย่างนี้อย่างผมเนี่ยเล่นได้สบายเลยนะครับ หรือว่าจะเปิดหญ้าเล่นก็ได้นะ เพราะว่ามันมี fast load มีทุกอย่างให้ครบนะครับ สามารถเล่นได้แบบเพลินๆนะครับ ก็ไปเดี๋ยวผมไปสอนวิธีการปรับหญ้าแล้วก็ตั้งค่าแบบเป็นแบบต่ำมากนะครับ very low นั่นเอง อ่ะ นี่นะครับ มาที่ตั้งค่าแล้วก็ดูคุณภาพโดยรวมเนี่ย เราสามารถตั้งเป็นต่ำมากได้ หรือว่าใครที่คอมแรงอยากเห็นภาพสวยๆ ก็สามารถปรับได้ตามสเปคเลยเนาะ แล้วก็มาเรื่องของการปิดหญ้านะครับ มาที่ Extra Option นะ จะมีให้ปรับทั้งหมด หก แบบนะ มีเป้าเล็งเสียง แล้วก็การฆ่าต่อเนื่องนะครับ เป็นเสียงตอนแบบฆ่าได้อย่างเงี้ย แล้วก็มีสีของ drop พื้นสีเป้านะ ตามนี้เลยนะครับ kill feed ก็จะเป็นเวลาฆ่าได้มันจะเด้งตรงนี้นะครับ จากปิดก็ได้นะ ก็อ่ะวิธีการปิดหญ้านะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้นะ การเพิ่มและลดประสิทธิภาพนะครับ ให้ปิดตรงเนี้ยด้านบนเนี่ย เปลี่ยนเป็นไม่ใช่นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ย ปรับเป็นใช่นะ Gas Enable นะ แล้วก็กด Apply นะครับ แล้วทีนี้ก็เข้าเกมไปเช็คดูสำหรับใครที่อยากลองเล่นนะพรุ่งนี้เซิร์ฟเปิดนะครับ สิบหก ธันวาคม บ่ายสองนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมสตรีมเมอร์ด้วยนะ ใครที่แบบ ไม่มีอะไรทำไปนั่งเปิด live stream เล่นชิวๆได้นะ ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ เนี่ย สามชั่วโมง ห้าสิบ บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รุ่นใหม่รุ่นเก่า รุ่นเก่าอะไรก็สามารถมา stream ได้นะครับ ไม่แบ่งแยกนะ ได้ทุกคนนะครับผมจำนวนหนึ่งครั้ง หนึ่งคนหนึ่งครั้งต่อวันนะครับ ก็คือได้วันละครั้งนะ จนกว่าจะถึงวันที่ ยี่สิบอ่ะ คุณจะ stream วันไหนก็ได้ หรือว่าไม่ stream วันไหนก็ได้นะ นี่นะครับ เราก็ปิดหญ้าไปที่เรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้ เอ พี เอส ก็เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ ไม่ lag แล้วนะครับ โอเค เราก็จะมามาฟาร์มได้นะครับ คือของพวกนี้เราจะฟาร์มถอดแม็กก็ได้นะ ที่แบบเรามีเกลือนแล้วอะฟาร์มถอดแม็กนะครับ จะได้ไม่ต้อง ไปซื้อกดเอาในร้านค้าก็ห้าสิบดอลลาร์นะครับ ก็ประหยัดไปได้ในระยะหนึ่งนะ ก็สมัครใหม่แจกหนึ่งล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็เสร็จพร้อมเล่นตัวละครห้าตัวที่มีสถานะทุกตัวนะ ไม่ได้แบบวิ่งอึดอัดนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการสอน ปรับหญ้านะครับ แล้วก็ เอ พี เอส ต่ำนะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ อย่าลืมนะครับ แม็กซี ของแรโคโล